อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำปั่นผักผลไม้รวมกันนะคะ นี่ค่ะ หั่นเสร็จแล้วแล้วก็เอาใส่เครื่องปั่น ก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ เป็นน้ำผักผลไม้รวมเพื่อสุขภาพ ก็มีผักแล้วก็ผลไม้หลายอย่างนะคะ เราก็ใส่ขิงไปด้วยนะ ขิงมันจะช่วยขับลมแล้วก็รักษากระเพาะเรานะคะ น่านปั่นไปปั่นไปเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะให้ดูในครัวนะคะ เช้ามาก็ยังเละตุ้มเป๊ะอยู่นะคะ หันมาดูปั่นเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ พร้อมใส่แก้วดื่มได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำอาหารเช้าต่อค่ะ ด้วยการคั่วไข่นะคะ เอาน้ำใส่แล้วก็เอาไข่ลงไปคั่วนะคะ ไม่ใส่น้ำมัน แล้วก็ขนมปังปิ้ง เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เช้าๆนี่ก็จะเพื่อสุขภาพหน่อย เราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ไม่อยากไปโรงพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลมันหลายตังค์ ก็เอานมราดขนมปังง่ายๆนะคะ ที่บ้านก็จะกินง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งรับประทานอาหารกันนะคะ เสร็จจากอาหารเช้าเราก็มาต่ออาหารเที่ยงกันเลยนะคะ
มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกัน เพื่อนๆเอ๋ย โอ้ย เฮ็ดงานบ้านมา เมื่อย มื้อนี้เลยสั่งมากิน ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเอ็นสองไม้ แล้วก็ลูกชิ้นหมูสองไม้ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย มีน้ำจิ้มให้ด้วย อันนี้คือน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีผัดซีอิ๊ว แล้วก็ข้าวหน้า ข้าวราดผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งใส่หมูราดข้าว เรามาแกะห่อกันเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามากินข้าวกัน อันนี้ก็แกะห่อเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดผักบุ้งใส่หมูราดข้าวนะคะ ส่วนอันนี้ก็ผัดซีอิ๊วหมูเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็ลูกชิ้น เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยกินลูกชิ้นตาม มาเด้อจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะ